ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องข้าไม่ Channel นะครับผมเนื่องจากนะครับช่วงนี้นะครับมันจะมีโหมดปะทะบอสนะครับโหมดปะทะบอสคือโหมดตรงนี้ครับทุกคนเห็นมุมซ้ายบนไหมครับนี่นะครับมุมซ้ายบนนะครับสงครามอวกาศปะทะบอสนะครับซึ่งเป็นโหมดในการเราไปโจมตีป้อมเป็นโหมด item ที่สาด item ยิง missile อย่างเงี้ยนะครับไปใส่บอสนะครับเพื่อเอากล่องอันนี้นะครับหีบอันนี้นะครับมาทำการเปิดชิ้นส่วนเพื่อทำการแลกเป็นชิ้นส่วนนะครับเพื่อมาเอาของในนี่นะครับซึ่งมันมีรถอีกหนึ่งคันนะครับผมนะชื่อว่า Disruptor Rix นะครับผมนะเป็นโหมดโหมด item นะครับจะจะดิทำไมครับซึ่งเป็นโหมดเก่าที่ใหม่หรือว่าจำเป็นโหมดใหม่ที่เอออะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันเป็นโหมดที่เอาไว้เล่นคลายเครียดดีนะครับก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแต่ว่าวันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับกล่องผมก็ใช้หมดไปแล้วนะครับก็จะไม่ได้รีวิวกล่องนะครับเดี๋ยวเอาไว้รีวิวในวันต่อไปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวพร้อมกับวันที่อ่าผมได้รถ Disruptor อะไรเมื่อกี้มาแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นโหมดฆ่าบอสกันง่ายๆแล้วกันเนาะนะครับโหมดวันนี้เราเป็นคนดูอะไรเนาะไม่รู้สิว่าเพื่อนนี้จะเป็นยังไงครับหลักการยิง missile นะครับเดี๋ยวผมจะสอนหลักการยิง missile ง่ายครับถ้าใครเคยเล่นเกม Audition หรือว่าเป็นเกมแบบกดจังหวะนะครับอ่ามันจะง่ายขึ้นนะครับนะมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นดีกว่าว่าเขาเล่นกันยังไงเขาเล่นกันสนุกสนานนี่ฮะปาร์ตี้จะได้ดิงโก้อิงโก้อะไรยังไงครับ ไปเล่นเอารถโหมดอะไรก็ได้ครับไหมมันจะมีหลอดสีเขียวคุณผู้ชมพยายามกดไอ้ติดหลอดสีเขียวตลอดนะครับแล้วก็อย่าพยายามไปชนไปชนบอสมากนะครับเดี๋ยวมันจะเสียจังหวะอ่าเขียว เขียวอ่าเขียวไว้ไรติติเขียวไว้อ่าเรียบร้อยครับ ปุ้มปล่อย missile ไปสวยครับโอ้เสียง อ่าเขียวเขียว เขียวสวยครับอ่า cooldown หน่อยนะครับปาปาบ่งน้ำหน่อย เออเออต่อไปต่อไปเอา reset ไม่ได้ด้วยเอาเอากด reset ไม่ได้เอา เอา เอาแล้ว สวย กำลังไปกำลังไปด้วยความเป็นรถหมดความเร็ว ไหนเออหนึ่งนัดสองนัด สามนัด สี่นัดเออ เออโจมตีไปดิเพื่อน เอาไปอีกเออหนึ่งนัด สองนัด สามนัดเออเอาดีเอาดีเอาดี หนึ่งนัด สองนัดสามนัด สี่นัด โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย มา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 อย่าโยนอย่าโดนโอ้โหโดนจะได้หนึ่งนัดสองนัดสามนัดโอ้โหโดนอีกแล้ว เฮ้ยเอ็งนี่มันเร็วจริงๆ ไปไหนบอส ไปหนึ่งเออเออเออหนึ่งนัดเออนี่ไงสองนัด สามนัด สี่นัดหลบโอ้โหหลบก็หลบไม่พ้น ไปไหนหนึ่งนัดสองนัดสามนัดยิงแบบรัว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 ตูมตูมตูมแตกครับเรียบร้อยสุดยอด เอ็ม วี พี รับรางวัลรวมนะครับซึ่งมันต้องได้กล่องนะครับซึ่งมันต้องได้กล่องหนึ่งรู้สึกว่า หนึ่งพัน แต้มจะได้หนึ่งกล่อง สองพัน แต้มได้สองกล่อง สามพัน แต้มได้สามกล่องนะครับก็พยายามทำแต้มนะครับก็มันเป็นโหมดแบบ ง่ายๆคุณผู้ชมเอฮาสนุกไม่มีอะไรนะครับเอฮาสนุกปาร์ตี้อะไรดีนะครับก็เดี๋ยวไปเดี๋ยววันนี้ก็มารีวิวกันแค่นี้คลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆเดี๋ยวถ้าผมได้รถในส่วนของ นี่ครับ Disruptor Rig นะครับถ้าผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับนะว่ามันมีความสามารถยังไงแล้วก็มารีวิวในโหมดไอเทมแล้วก็โหมดของการเก็บกล่องนะครับปะทะบอสนะครับก็วันนี้คลิปสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป KartRider เท่าไหร่นะครับเพราะจะเน้นเป็น อาร์ โอ วี ซะส่วนใหญ่ผม stream อาร์ โอ วี อยู่ในเพจ Facebook นะครับผมนะก็ยังไงก็ใครสนใจก็ไปดูผมได้ครับ stream ทุกวันนะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับตามหาเพื่อนเล่นเกมนะครับก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ไลน์ได้ครับลิงก์จะแปะอยู่ที่คอมเมนต์นะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าผมคลิปต่อไปเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม